สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งให้สุด จะบอกว่าตอนเนี้ยกับ Another Boy Story EP เนี้ยเป็นหนึ่ง EP ที่หนูชอบมาก เลย
อืม
เพราะว่าพร้อมหน้าอีกมาก
เขาไปแคมปิ้งกันเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ไปแคมปิ้งเป็นรถบ้าน
เขานอนรถบ้านกูเห็น
อืมคือแบบชอบอ่ะคือหนูชอบตอนนี้มากๆเป็นหนึ่งตอนที่ชอบมากอ่ะยังย้ำอยู่ เออ
เชื่อแล้วล่ะ
ถ้า เอาจริงๆแคมป์เนี้ยมันน่าไปมากเลยนะถ้าเกิดแล้วยิ่งช่วงหน้าหนาวๆแบบนี้ด้วยนะเป็นแบบมันเป็นรถบ้านอ่ะคุณ เออแล้วมันแบบอากาศแบบนี้บรรยากาศแบบนี้โอ้ยมัน น่าเที่ยวมาก จีจี นะจ๊ะ เอออยากดูแล้วยังอยากดูยัง
อืม อยากดูแล้วสิคะ
อยากดูแล้วก็ไปดูสิคะ
ผมก็ได้เดินมาถึง รถบ้านของผมแล้วนะครับ ผมเอาของไปเก็บก่อนนะครับ ตามมาเลยฮะนี่นะครับรถบ้านที่ผมจะอยู่ในวันนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปสำรวจธรรมชาติโลกกว้างกันถ้าคุณเห็น
จักรยาน
เที่ยวอะ
หมาป่าให้พูดว่าสไวเปอร์ทุกคนเห็นไหม
ความดื้อของเขาอะ
สมัยตอนที่ผมแบบอยู่ในช่วงอินนะครับจะชอบมานั่งตรงนี้นะครับจิตใจผ่อนคลาย
อ่าอ่า อ่า
จิตปล่อยวางให้สาระเนาะ สมัยตอน
ไม่
7 ปีที่แล้วผมเคยมาเรียนกังฟูอยู่นี่นะครับ
ดูไร้สาระดีนะ พร้อม
เนี่ย <laughs> รู้ยังทำไมถึงเป็นลูกหนู
สวัสดีครับวันนี้พบกับ Another Boy Story EP 8 ครับวันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าผมมาทำอะไรนะฮะเพราะว่าดูจาก
ครับ ครับลูก นี่เห็นป่ะถ้ามันเป็นหน้าหนาวอ่ะคือมันจะแบบดูดีมากเลย
วิวข้างหลังผมแล้วนะครับแล้วก็การแต่งตัวของผมแล้วนะครับวันนี้ครับผมจะมาเดินแฟชั่นโชว์ครับแล้วก็นั่นคือลานพรมแดงที่ผมจะเดินนะครับ
จริง เหมือนที่สวนละไมเลยอะ
ล้อเล่นนะฮะก็วันนี้ครับจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวนะฮะที่ที่เป็นแสนธรรมชาติมากเลยนะครับแล้วที่นี่ก็คือสวนละไมนะครับอยู่จังหวัดระยองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเก็บของกันก่อนนะครับที่ที่เราจะไปเก็บของนะครับเราก็จะไป
เหมือนที่ระยองเลยอะ นั่นไง กูไปมาแล้ว
โอ้โห
อยู่รถบ้านกันอย่างนี้แหละแต่แค่เป็นบ้านของผมนะครับ
โอ้โห ดีใจแรงมากเลย
เมื่อมันเหมือนไงก็กูไปมาแล้วไงกูก็เลยแบบเหมือนเลยรถบ้านที่กูเคยไปอะ
ดีใจ
ครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินมาถึง
แรงมาก
ไปตั้งแต่เขายังสร้างไม่เสร็จอะ
รถบ้านของผมแล้วนะครับผมเอาของไปเก็บก่อนนะครับตามมาเลยฮะ
เออตอนนี้คือพร้อมไปเร็ว
นี่นะครับรถบ้านที่ผมจะอยู่ในวันนี้เนี่ย
ขอให้มันเป็นรถบ้านจริงๆเถอะตรงนั้นอะ
รถบ้านจริงๆ แต่ไม่เคลื่อน
ไม่เมื่อกี้จักรยานอ่ะอีจักรยานเมื่อ
ทุกคน ผมจะบอกว่า
อ๋อ
กี้ขอให้มันเป็นรถบ้านจริงๆเถอะ
มันดีมากเลยครับรถบ้านนะฮะ รู้สึกว่านี่ครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรมัน adapt
เนี่ยมันน่าไป
เสียง
กันปะเพราะว่ารถบ้านธรรมดามันจะไม่มี
มาก
ใช่มันน่าไปมันสวย
ไมโครเวฟแล้วก็แอร์ อะไรอย่างนี้นะแล้วสวยมากครับนี่คือห้องพักของผมเองครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตจัดของก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะนี่นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะฮะนี่คือ Laneige Radiant C Cream นะครับเป็น ครีมที่ผมเพิ่งซื้อมาเลยนะครับ
อืม
เพราะว่าผมซื้อ
อืม
ขายของหนึ่ง
มาเพื่อจะเอาไปต่างจังหวัดนะครับ
อืม
และนี่ก็คือกระเป๋าต่างจังหวัดของผมเองฮะเดี๋ยวผมจะ
โอ๊ย
ดู
มาเปิดให้ดูนะฮะว่า
กระเป๋าต่างจังหวัดมีแต่ลาเนตอะ
ในกระเป๋าผมมีอะไรอันนี้อย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ มีอันนี้พกติดตัวตลอดเวลานะครับ ใช้เป็นประจำนะครับ
ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าไทยอินลูกขายมาเลยลูก
แต่ก่อนผมใช้ขวดเล็กนะครับ แล้วผมรู้สึกติดใจนะครับ ก็เลยมีซื้อขวดใหญ่มาเลยนะครับ เพราะแต่ก่อนมันจะมีขวดเล็กด้วยนะครับ
ซื้อขวดใหญ่
อันนี้คืออันที่หนึ่งที่ผมติดตัวไว้นะครับ Radiant C Cream นะครับ
กระปุก กระปุกใหญ่ ลูก
ผมบอกเลยว่าแค่ทานะครับ หน้าสดก็ยังรอดนะครับ นี่ครับผลิตภัณฑ์
เออ
Laneige ครับ
เนาะเนาะ
นี่ครับมีผมบอกเลยว่า Laneige
ลาเนตเนี่ยลาเนตเต็ม
ค่ะ
ต้องรักผมนะผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรบ้างแต่ผมมีเยอะมาก
กระเป๋าเลยอะ
นี่ครับอ่ะ
จ้ะ จ้ะ
นี่ครับมีหมดเลย นี่ผมแต่ก่อนผมใช้อันนี้ทุกคน ผมใช้ขวดเล็กนะครับ เป็นกระปุกเล็กนะฮะก็เลยรู้สึกว่าติดใจครับ
อุ้ยวันนี้เรามี วันนี้เรา
แล้วก็ไปซื้อกระปุกใหญ่มาครับ
มี
ผมบอกเลยว่าทุกคนควรมีติดตัวนะครับ
วันนี้เราใช้ลาเนตทั้งคู่ค่ะ
เวลาไปต่างจังหวัดนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปวางของใน
ค่ะ
เข้าได้ค่ะ
ห้องน้ำก่อนนะครับ
เราขายของเก่งค่ะลาเนต
เดี๋ยวผมขออนุญาตวาง นี่
เข้าได้
คอลเลกชันที่ผมจะชอบพกไว้หรือว่าติดไว้คือเวลาผมเป็น
อุ้ย
พี่
คนที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยแล้วผมก็จะมีครีมส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ในห้องของผมเลยที่อยู่ใช่นะครับ
แล้วดูห้องน้ำ ห้องน้ำพร้อมแล้วดูลาเนต คือมัน คือน่ารักอ่ะคือลา
คือไม่ได้
ก็อันนั้นก็คือจะแยกกับอันนี้เลย
เนตอ่ะ
อันนี้จะเป็นเซตที่พกพาเพราะทุกคนสังเกตว่า
พอลาเนตมันมีหลายขนาดใช่ไหมแล้วคือแบบมันกระปุกกระปิกอะเวลาแบบจะซื้อไซส์พกพาอะไรอย่างเงี้ยมันแบบน่ารักมากเลยอะ
มันก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ อันนี้เราพกพาง่ายแล้วมันสะดวกด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่า Laneige ต้องรักผมนะฮะ เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกัน
จริง
คือมัน
นะครับ แล้วก็ไปน่าจะไปปั่นแล้วก็ชมสวนหรือว่าธรรมชาติรอบด้านนะฮะเพราะว่า
คือมันไม่ใช่แบบเปลี่ยนแพ็กเกจแต่เป็นแพ็กเกจเดิมที่ย่อไซส์อ่ะ มันก็เลย
อืมอืม
ผมบอกเลยว่ามา
น่ารักไง
อืม
ธรรมชาติทั้งทีต้องเก็บให้หมด
คุณเออแล้วแบบ
แล้วมันก็พกพาง่าย
ถูกถูกไม่ว่าจะเป็นขนาดทดลองหรือขนาดอะไร
เราไม่ได้ tie-in นะทุกคนแต่มันเรื่องจริง
ไม่ว่าจะเป็นขนาดทดลองหรือว่าขนาดอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอ่ะ
sleeping มาเขาดีมากไอ เนี่ยดิฟ
ครับและนี่ก็คือจักรยานของเรานะครับ จักรยานไฟฟ้าคันใหญ่นะฮะของเรานะครับ
อ่ะจักรยาน แถวบ้านเรียกจักรยานเหรอพร้อม
ถีบตรงไหนอ่ะ ถีบยังไงอ่ะจักรยานอ่ะ
นี่ไงถีบตรงนี้
ที่เหมือนเราเป็ดไง
แถวบ้านแหละเรียกจักรยานแบบนี้นะ
นะครับก็ไม่จริงๆแล้วมันมีจักรยานนะครับแต่ด้วยความที่ว่า
งงนะ
ทางที่เราจะไปหรือว่าที่เราจะไปดูนะครับ
งงเหมือนกัน
มันลาดชันเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขับรถเล่นกันเลยดีกว่าครับ Let's go นะฮะตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้าสู่ช่วงการแข่งขันของ
ท่านเป็น ผู้จัดการพร้อม
รถกอล์ฟมาราธอนแล้วนะครับที่เราจะพาไปขับรถเล่นในวันนี้นะครับ
เป็นอะไรที่เหนื่อยเหนื่อยมาก
ก็เพราะว่าแบบเราอยาก
เพราะมันซน
ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับ นี่นะครับทางด้านซ้ายนะครับ ทุกคนจะเห็นเป็นอ่างนะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำนะครับ
จ้า
อยากจะแซงเลยไหม
อ่างเก็บน้ำจ้ะ
จริงๆแล้ว
ใช้คำว่าอ่างเก็บน้ำมึง
เขาบอกว่ารถกอล์ฟเนี่ยสามารถเร่งเครื่องได้ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะหาที่ที่แบบมันสามารถเบิ้ลได้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
แซงไปเลยเหรอ
เบิ้ลวะเบิ้ล
ใช่
เบิ้ลไปอีก
ตอนนี้นะครับความเร็วรถอยู่ที่ประมาณ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว
ดูบรรยากาศแบบสวยงามมาก
สวย
140 เลยเหรอ
ตอนนั้นยังไม่ได้ ถมอะไรดีขนาดนี้เลย
นี่ดีมากดูดีน่าใสมากเนาะ
ทุกคนเราจะจอดดูวิวตรงนี้กันก่อนนะครับ ทางซ้ายของรถเรานะครับในตอนนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่า
กล้องเขาดีด้วยล่ะเธอแล้วเขาก็หน้าใสอยู่แล้วมันก็เลยปัวปังมาก
เราขึ้นมาสูงมากนะครับจากที่ที่เราจากมานะครับ แม่เคยสอนผมตั้งแต่เด็กแล้วนะครับว่าเป้าหมาย
สังเกตนะคะว่าใช้ลาเนตแล้วน่าใส
มีไว้พุ่งชนนะครับ แล้วก็ทางที่เร็วที่สุดคือทางที่ดีที่สุดครับ ไปพี่
ไม่เราต้องทำลายสถิติอย่างต่อพอใจเย็น
<laughs>
เนี่ยเห็นปะ <laughs> สงสารพี่เจอ่ะ
เขาชอบเดินไปแกล้งคนอื่นเนาะ
อืม
ต้นอะไรเนี่ยมองไม่เห็นเลย
สวยจัง
อุ๊ยสวยนะ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจธรรมชาติโลกกว้างกันถ้าคุณเห็นหมาป่าให้พูดว่าสไวเปอร์ทุกคนเห็นไหม
อ่าอ่า ไวเปอร์
นี่นะครับก็คือเป็น
สวยเตอร์
ที่ที่ผมเคยมานั่งทำสมาธิจิตใจร่มเย็นนะครับสมัยตอนที่ผมแบบอยู่ในช่วงอินนะครับจะชอบมานั่งตรงนี้นะครับจิตใจผ่อนคลายจิต
เคยมาเหรอ เคยมาเหรอ
โอ
ปล่อยวาง
้
อาจารย์ชีฟูเคยสอนผมนะครับถ้าเราทำจิตปล่อยวางได้นะครับเราก็จะสำเร็จบรรลุผลนะครับ
ไปวางอืม ดูกังฟูแพนด้ามากไปเหรอลูกอ่ะ
ท่าดัชนีบูชีนะครับนี่คือท่าดัชนีบูชีถ้าสมมติว่ามันจะใช้ท่านั้นมันก็จะพูดว่าชิคกี้ดูชแล้วมันก็เอาเสียงเอานิ้วกลางเอานิ้วนางลง เดี๋ยวนิ้วก้อยนี่แหละลงไร้สาระเนาะ
ดูกังฟูแพนด้ามากไป
<sighs> ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการมาเที่ยวเลยคือบรรยากาศตรงนี้มันดีมากเลยครับทุกคนสมัยตอน7 ปีที่แล้วผมเคยมาเรียนกังฟูอยู่นี่ครับ
7 ปีที่แล้วว่าสั้น
เห็นว่าติด
<laughs> ยังไม่จ้าง
บรรยากาศดีมากครับตรงนี้แต่ถ้าเราพลาดไปนิดหนึ่งนะครับกลายิจะ
โอ้ดูด
<laughs> บรรยากาศจะกลายเป็นเศร้าเลยนะฮะ เฮ้ยผมจะเอาหินวางไว้ตรงนี้ใครมาครั้งต่อไปนะครับหรือตามรอยผมนะครับคุณก็หินมาวางไว้ผมจะได้รู้ว่ามีคนมาตามรอยผมนะครับนี่นะครับทุกคนจำหินก้อนนี้ไว้ดีๆนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวว่าผมอันตรายนะครับเพราะว่าผมหล่อเท่อันตรายอยู่แล้วนะครับ
<laughs> ระวังตกลูก จ้ะ
มึงกูงงมากใครไปบอก
สวัสดีครับนี่ก็คือรายการครัวกากนะครับเข้าสู่ช่วงทำอาหารครับครัวกากบายพร้อมพีครับแล้วก็ครัวกากบาย
อุ้ย สีผมนี้น่ารักจังเลยเพิ่งเห็น
เชฟป้อมไงเตือนแล้วนะ
ทำนาน
ยิงกันนะ
นะครับวันนี้นะครับที่ผมเลือกที่จะมาทำนะครับก็จะมีบาร์บีคิวนะครับมีมาม่านะครับแล้วก็จะมีหมูสามชั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำอาหารกันเลยนะครับผมให้คุณจุดไฟก่อน
ได้ไม่ใช่เรื่องยาก
ลองดูซิ
เออจะว่าไปอ่ะหนูมีความรู้สึกว่าถ่านของไทยอ่ะจุดไฟง่ายมาก
ใช่ แต่ของเกาหลีก็ดีนะ
อืม ของเกาหลีเขาอยู่ได้นานไงแต่หมายถึงว่าแบบ
ฝั่งผมนะครับใกล้เสร็จแล้วครับดูหน้าตานะฮะ
มาม่าตอนนี้ยังแกะ
ความเร็วอ่ะเพราะกว่าถ่านเกาหลีจะแดงกว่าอะไรคือแบบโอ้ดูนานอ่ะ
เธอทำไมพร้อมดูหล่อจังอะ สีผมสีเนี้ย ดูเป็นหนุ่มเกาหลีมากเลย
เอ้า มันเข้ากับหอมอ่ะ โคเรียบอย เออน่า
โอเคครับต่อไป
ชมพูม่วง
แล้วดูเสื้อ
นะฮะเรา
ม่วง
ดิเสื้อสีนี้มันทำให้ดูตะมุนตะมิตะเมาะ
ก็เป็นเมนูมาม่าเกาหลีนะฮะที่เป็นมาม่าแห้งนะฮะแล้วเราก็มีส่วนผสมเพิ่มเติมนะครับคือไส้กรอก
ตะมุตะมะ
อืม
นะฮะ
ไส้กรอก เต้าหู้ไง
มาสิมา มาม่า อะไรวะ
สิมา
เหนื่อยไหม <laughs> ถามใจดู
เหนื่อย
อยู่กับพร้อมเหนื่อย
ล้างหรือยัง
อาจจะล้างแล้วก็ได้
มันต้องสุกแล้วล่ะอันเนี้ยเชื่อว่า
อาจจะล้างแล้ว
อ่ะ
<laughs>
แต่สรรหาใส่ลงไปนะ
โอเคครับของผมนี่นะครับมาม่านี่สุกแล้วนะฮะ
อ่ะแล้วไม่ปรุงหน่อยเหรอ
นี่ไงนี่ไงปรุงข้างนอก
อุ้ยดูน่ารักจังเลยอ่ะแต่หัวรีบมากเลยลูกเซ็ตผมหน่อย
นี่นะครับคือเมนูที่3นะครับ บาร์บีคิวนะฮะวันนี้เราจะกินแค่นี้นะครับคือเรากินน้อยแต่กิน
เมนูที่สอง
<laughs>
<laughs> อาหารว่าไง
นี่นะฮะคือหมูย่างนะฮะนี่มาม่าเกาหลีนะฮะครับก็ขออนุญาตนะครับปิดครัวกากบายเท่านี้นะครับเพราะว่าขออนุญาตไปนั่งกินก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนที่จะอาบน้ำแล้วก็เข้านอนกันดีกว่า นะครับ
เนี่ยกินน่ารักมากเลยอ่ะ อืม ใครว่าพร้อมหล่ออ่ะ ก็เรื่องของเขา
ฉันว่าพร้อมเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ในรายการ
แต่เราว่าพร้อมน่ารัก
กูกูกูกับอูเชคานนะครับรายการก็พูดอยู่แล้วนะครับว่าเป็นกูกูกู ผมจะบอกให้ฟังก่อนว่าคือตอนที่เราเข้ามาตอนที่พี่ไป
ไม่เสี่ยวแล้วไม่น่ากลัวแล้วน่าจะเหม็นแล้วล่ะอันนั้น พอพี่ไม่สถานที่
สมมติว่าถ้าไปต่างจังหวัด15 วันอย่างเงี้ย
ก็ไม่ ก็อ่านไปเลยหนึ่งไม่ใช่เรื่องผีแล้วน่าจะเรื่องแล้วค่ะ
คือตอนนั้นผมลงไปทำธุระเหมือนกันแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่าผมก็ลงไปเดินดูอะไรเล่นๆใช่ไหมอยู่ตรงไอ้ที่มันจะเป็นเนินที่มันมีไอ้รูปกล้วยรูปส้มตรงนั้นอ่ะแล้วเดินไป
อ่า กล้วยกับลูกส้ม
เนี่ยกูจะผูกคอตายเอง
ก็เล่าให้มันน่ากลัวสิเล่าเรื่องผีเจออะไรเจอเนินลูกกล้วยลูกส้มอ่ะ
เหมือน ด้วยความที่ว่าผมไปเจอไปเดินรูปพวกไอ้ลานตรงนั้นอ่ะแล้วไปเจอป้าคนหนึ่งที่แกเป็นแก่ๆผมก็นึกว่าป้าคนนั้นอ่ะเป็นคนดูแลสวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยผมก็เลยเดินไปถามป้าว่าป้าทำงานเหนื่อยไหมอะไรอย่างงี้ป้าก็บอกว่าเหนื่อยเหนื่อยมากเลยช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วป้าก็บอกว่ามาเที่ยวหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่าใช่ครับมาหลายคนมาถ่ายรายการป้าก็บอกว่าตอนดึกๆพยายามอย่าออกมาข้างนอก แต่ก่อนเนี่ยตรงที่เนี้ยตรงเนี้ยมันจะไม่ใช่สวนใหญ่ขนาดนี้แต่ก่อนมันจะเป็นแค่บ้านคนเหมือนกับแกแยกมาจากตัวเมืองหรือแยกออกมาจากคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วแบบแกไม่อยากยุ่งกับคนภายนอกแกก็เลยมาปลูกสวนอย่างนี้คนเดียวแล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าวันหนึ่งมันมีคนที่มาเจอแกคนที่แบบจากในเมืองเจอบ้านแกเจอสวนแกอย่างเงี้ยแล้วแบบด้วยความที่แกปลูกสวนผลไม้อยู่แล้ว คนที่มาจากข้างนอกอ่ะแบบมาขโมยของแกไปหมดเลยแล้วทีนี้แกก็เลยเครียดเว้ยว่าแบบทำไมแบบอุตส่าห์ออกมาข้างนอกแล้วแบบก็ยังมีคนตามมาอะไรอย่างเงี้ยทำรั้วกันรั้วที่เป็นแบบหนามเขาเรียกว่าหนามอะไรนะหนามจับ
นำย่อนำบง
มันไม่น่ากลัวเลย
แต่ว่าเป็นตอนกลางคืนทีนี้แกคิดว่ามันมีคนมาเป็นโจรเข้าบ้านอย่างเงี้ยแต่คนภายนอกก็มาขโมยของผลไม้แกจริงๆแหละแกก็เลยจะเอาไม้แบบไล่ตีคนข้างนอกอ่ะเขารู้เขาเข้ามาแล้วเขาแบบทำทางออกอยู่แล้วไงเขาก็ออกไปแบบลอดออกรั้วไปแล้วแล้วเขาก็เอาไม้ลงแบบเหมือนเอาไม้ดันขึ้นให้ลวดมันเปิดขึ้น แล้วเหมือนกับว่าเอาไม้ลงเพื่อที่ให้ลุงตามไม่ได้เว้ยแต่ลุงแม่งเสือกไม่เห็นไอ้หนามของตัวเองแล้ววิ่งมาก็โดนหนามเกี่ยวคอขาด
น่ากลัว
หนาม
แล้วก็แบบ
พออย่าเล่าแล้ว
โดนหนาม
ด้วยความที่ว่า
พออย่าเล่าแล้วนี่ไปแล้วนะไปแล้วไม่อยากฟังไปแล้ว
หนามเกี่ยวคอขาด หนาม
มึงกลัวอะไรวะ
กูไม่ได้กลัวอะไรเลยกูขี้เกียจฟัง
กลับมาพบกับรายการกูกูกูกับอูเชคานใน EP หน้า
อ๋อ <laughs>
ครับและสิ่งสุดท้ายนะครับที่ผมจะทำ
ไม่เหมือนจะน่า
กูก็ทน
ก่อนนอนนะครับ
กลัวด้วยแต่
ฟังจนจบอ่ะ
ก็คือทาครีม
พอแบบเอ๊ะ
มึง
นะครับแล้วที่ผมอยากจะบอกทุกคนเนี่ยสิ่งที่ผมขาดไม่ได้เลยนี่ก็คือ นี่นะครับ Laneige Radiant C Cream นะครับและครีมตัวนี้นะครับจะทำให้ช่วยปรับสีผิวนะครับให้ดูสม่ำเสมอนะครับแล้วก็เติมให้ผิวแข็งแรงนะครับรู้สึกว่าทำให้ผิวชุ่มชื่นเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยสว่างกระจ่างใสนะครับเพราะว่าครีมตัวนี้นะครับมีทั้งวิตามินซีแล้วก็วิตามิน
ครับ ครับลูก ครับ
E ด้วยนะครับข้อดีของมันก็คือทาได้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับแล้วก็คือผมบอกเลยว่าหน้าสดเนี่ยแค่ทาเนี่ยก็คือรอดบอกเลยผมใช้จริงๆนะรู้สึกว่าทาแล้วหน้ามันสว่างขึ้นจริงๆช่วยแก้ไขจุดด่างดำนะครับในจุดด่างดำเนี่ยคนจะบอกว่าเอ้ยมันมีแค่หน้ามันจะเห็นแค่หน้าใช่ไหมก็คือแบบ
รู้ว่าไม่ได้ขายพร้อมไม่ได้ขายเลย
จุดด่างดำเห็นแค่ตรงนี้ตรงนี้จริงๆแล้วจุดด่างดำมันมีเยอะนะครับแต่แค่คนเราไม่เห็นนะครับแต่ว่าไอ้ครีมตัวนี้จะช่วยให้ลดจุด
ใช่ไหม ไม่ได้ขายเลย
ไม่รู้เลยว่าขาย
ด่างดำทั้งมองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นอีกด้วยนะฮะที่สำคัญครับมีกลิ่นส้มด้วยครับครับแล้วก็สำหรับคนที่
แพคเกจจิ้งดีไซน์
ออกแดดบ่อยๆหรือว่าเล่นคอมบ่อยๆพวกจ้องหน้าจออะไรที่มันเป็นทั้งแสงสีฟ้าแล้วก็แสงแดด UV นะครับผมแนะนำมากๆขออนุญาตทาก่อนนะครับผมบอกเลย เนื้อครีมมันเยอะอะผมบอกเลย
อืม
ไม่หน้าผมสว่างละ
ไม่ได้ขายค่ะ
สว่างปะ นะครับผมก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นี้ไว้ด้วยนะครับ
ไม่ได้ขาย แค่ ใช้เองแล้วมันดี
Laneige Radiant C Cream นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่
เฉย
เหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยทั้งผิวหน้าที่แพ้แล้วก็ไม่แพ้นะฮะผมบอกเลยว่าอ่อนโยนมากๆนะครับเฮ้ยอ่อนโยน
ๆฮะ
ครับก็ผมทาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปนอนเลยนะครับเพราะว่าทาเสร็จแล้วนอนเนี่ยประสิทธิภาพครีมเนี่ยทำงานได้ดีที่สุดเลยฮะ
อ่อนโยน
ครับลูก เกินไปลูก
ล้อเล่น นะครับขอตัวไปนอนก่อนนะฮะ
ปกตินอนท่าไหนเหรอคะ
แนวตั้งฮะนอนอย่างนี้เลย <laughs> นะฮะขออนุญาตนอนกันนะครับทุกคน ปิดสปอตไลท์สิพี่ตาจะบอดแล้วตอนนี้นะครับ ตอนเช้าเจอกันฮะ Good night baby
น้ำไม่อาบเหรอ
เดี๋ยวไปอาบเดี๋ยวไปอาบไง
เฮ้ย คุณจะมาดูเคล็ดลับในยามเช้าผมเหรอความลับปะล้อเล่นนะครับนี่นะครับ
ไม่ได้อาบ
Laneige Radiant C Cream นะครับอีกหนึ่งตัวช่วยที่ผมจะทาในตอนเช้านะครับผมบอกเลยว่า
แล้วใครเขาจะมาถ่ายตอนที่อาบน้ำพี่
คุณไม่ต้องแต่งหน้านะครับคุณก็รอดผมบอกเลย
<laughs>
ค่ะหลับสบายไหม
โอ้โห
สบายเลยฮะหลับสบายเลยครับผมชอบมากเลยครับมากับทีมงานนี้หลับสบายทุกรอบเลยฮะทาไปเลยฮะทาให้ทั่วหน้าได้เลยทั้งเช้าทั้งเย็นครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ดีมาก
หมายความว่าไงวะมากับทีมงานแบบสบายทุกรอบ
และที่สำคัญคือมันหอมกลิ่นส้มมากทุกคนผมขอฝาก Laneige Radiant C Cream ไว้กับทุกคนด้วยนะฮะผมบอกเลยว่า
ใช้จริง
ดีฮะ
ทาจริง
วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับทาง
ไม่อิง ไม่แบบไม่อิงอะไรเลย
Laneige นะครับที่สนับสนุนคลิปของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ
หน้าผากไม่ทามึงทาแค่สองข้างนี้เว้ย
สวนละไมเนี่ยมีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับมี
ผมมันบางไงไม่ต้องทาก็ได้
รถกอล์ฟให้เช่านะครับเพราะผมไปเช่ามาแล้วนะครับแล้วก็สวนละไมเนี่ยเน้นส่วนมากมันจะเน้นไปทางสวนผลไม้นะครับมีสวนผลไม้มากมายเลยนะครับทุกคนสามารถเก็บกินได้เลยนะครับเพราะว่า มันมีโปรโมชั่นนะครับที่สามารถเก็บผลไม้ในสวนกินได้เลยนะครับคุณอยากกินอะไรนะครับคุณก็สามารถไปเก็บได้เลยนะครับนอนรถบ้านครั้ง
ดีจัง
ใช่
แรกเลยนะครับเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่ามันก็หรูเกินไปอะไร
ตอนที่ไปผลไม้ยังไม่ให้เก็บเลย
ธรรมดารถบ้านมันมีแอร์ปะมันไม่มีแอร์ใช่ปะผมต้องซื้อรถบ้านไปสักหนึ่งคันนะครับเพื่อไปเอาไปจอดไว้หน้าบ้าน Rookie Thailand นะครับแล้วก็นอนในรถบ้านคนเดียวทั้งที่คนอื่นก็นอนในบ้านนะก็งงเหมือนกัน
กลัวว่าแบบว่า ไม่มีไว้ให้คนอื่นบ้างเลย
ยังไม่ขึ้นเนาะ
นะครับ แต่ก็สวยครับสวยมากครับ
อ๋อยังไม่ขึ้น
นี่นะครับทุกคนผมจะให้ดูเตียงนอนก่อนเราจะจากกันนะครับคุณคิดว่าผมนอนท่าไหนครับนี่คือหมอนอยู่ตรงนี้แล้วก็มีหมอนอยู่ตรงนั้น <laughs> แล้วก็ผ้าห่มกองอยู่ตรงนั้นคุณคิดว่าผมจะนอนท่าไหนครับ สามารถวาดรูปหรือคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้นะครับว่าผมนอนท่าไหนนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เพื่ออะไรอ่ะ
นั่นสินะนอนท่าไหนนะ <laughs> หมอนกระจัดกระจาย
เออ นี่เป็นคนนอนเรียบร้อยมากอะ
เดี๋ยวมีคนแคปไปทำมีม <laughs>
มึงอะตัวทำมีมเลยว่าคนอื่นเดี๋ยวแคปไปทำมีม
เออเป็นไงบ้าง เออเนี่ยคือหนึ่ง EP อีกหนึ่ง EP ที่หนูชอบมาก
สนุกอยู่นะ ว่าไม่ได้นะ
น่าไปด้วยนะ เออพร้อมหน้าอีกมากด้วยนะ
เคยไปแล้ว เคยไปแล้ว
ก็ได้ จ้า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 เออ อุ้ยอยากให้ถึง EP ที่แล้วไอ EP ที่แล้วอ่ะ EP หน้า <laughs> เร็วๆอยากให้ถึงอาทิตย์หน้าเราจะได้มาดู EP หน้ากันบ่อยๆอ่ะเออ ไปวันนี้เราไปกันเถอะเพื่อที่จะให้ถึงอาทิตย์หน้าเร็วๆเนาะ วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย